สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนภาษาไทยตามฉบับภาษาไทยประสารักโดยครูแนนค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกอ่านคำพื้นฐานของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 คำที่ 61 ถึง 70 เด็กๆ ฟังครูอ่านก่อนหนึ่งรอบ แล้วลองฝึกอ่านตามกันดูนะคะ คอ อา งอ คาง คอ โอ กอ คก อ่านว่า คางคก คอ อา ดอ คาด อ่านว่า คาด คอ อา บอ คาบ อ่านว่า คาบ คอ อุ มอ คุม ไม้โท คุ้ม อ่านว่า คุ้ม คอ เอ กอ เขก ไม้โท เค้ก อ่านว่า เค้ก คอ อ เคาะ อ่านว่า เคาะ คอ เอีย วอ เคียว ไม้โท เคี้ยว อ่านว่า เคี้ยว คอ แอะ แคะ อ่านว่า แคะ คอ โอ งอ โคง ไม้โท โค้ง อ่านว่า โค้ง งอ โอ มอ งม อ่านว่า งม เก่งมากค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คำพื้นฐานคำที่ 61 ถึง 70 เดี๋ยวเรามาลองอ่านทบทวนกันดูอีกหนึ่งรอบนะคะ คางคก คาด คาบ คุ้ม เค้ก เคาะ เคี้ยว แคะ โค้ง งม สุดยอดไปเลยค่ะ เก่งที่สุดเลย แล้วอย่าลืมฝึกอ่านกันบ่อยๆ นะคะ วันนี้ครูแนนก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย